โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะฮะเกี่ยวกับ Smart Stream Build เวอร์ชันใหม่เลยนะฮะ รอบนี้จะเป็น Build ของวันที่ 4 เดือน 8 นะฮะ สดๆ ร้อนๆ เลยเพิ่งอัปเดตไปเลยนะฮะ โดย Smart Stream เวอร์ชันนี้นะครับ จะอัปเดตทั้งหมด 15 ฟีเจอร์เลยนะ โดยแบ่งเป็น 3 หมวด หมวดแรกเลยหมวดเกี่ยวกับการเพิ่มฟังก์ชันในการสแกนหุ้นนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนการสแกนหุ้นจะมี Market Direction นะ Market Direction มี VWAP มีหลายอย่างเลย มีเพิ่มหมวด Indicator ด้วย Indicator นี้ก็มีทีเด็ดหลายตัวนะฮะ มี Flow Player อันนี้คือตัวเจ๋งๆเลยนะฮะในการนับ Fund Flow เดี๋ยวผมเล่าละเอียดอีกทีให้ฟัง มี Market Breadth นี่ก็เจ๋งมากเลยนะฮะในการนับสภาหุ้น แล้วก็มีการอัปเดตเวอร์ชันเดิมนะ Smart Stream เวอร์ชันเดิมมีอัปเดต Flow on Chart ดัชนีเซ็ตนะฮะบนกราฟเลยแต่ละแท่งเทียน แล้วก็มีหลาย ๆ อันเลย เดี๋ยวผมมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปลงรายละเอียดแต่ละฟังก์ชันเพื่อน ๆ สามารถที่เข้าไปดาวน์โหลดนะ ที่เว็บไซต์ Top Trader นะฮะ พิมพ์เข้าไปเลยนะฮะ บนหน้าจอเลยฮะ www.toptrader.co.th เมื่อเพื่อนๆพิมพ์เข้ามาแล้วนะฮะ เข้ามาที่ Set MT5 เข้ามาที่ Smart Product MT5 กด Smart Stream MT5 นะฮะ ก็จะเข้ามาที่หน้า landing page ของ plugin เสริมของ MT5 ที่ชื่อว่า Smart Stream นะครับ ตอนนี้เวอร์ชันเป็นอย่างที่บอกฮะ last version ตรงนี้เป็นวันที่ 4 สิงหาคม กดคลิกตรงนี้เลย ปุ่มนี้เลย ดาวน์โหลด Smart Stream วิธีหลักเลย ขั้นตอนทำอย่างไรมีวิดีโอสอนอยู่นี้ ส่วนใครที่ install บนวิธีหลักไม่ได้ ก็มีวิธีสำรองนะแบบ copy file วิดีโอสอน copy file อยู่ตรงนี้นะฮะสมมุติว่าเพื่อนๆได้กดดาวน์โหลดแล้วก็ install เรียบร้อยแล้วนะครับ การ install นั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถ install ทับของเก่าได้เลยนะฮะกดดาวน์โหลดไปแล้วก็กด next อย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมลองทำตัวอย่างให้ดูก็ได้นะ กดดาวน์โหลดตัวนี้ไปปึ้งนะเขาก็จะมีก็จะกดมันก็จะมีไฟล์ดาวน์โหลดมาให้นะฮะบางเครื่องก็อาจจะอยู่มุมบนขวาที่เมาส์ผมอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ไฟล์แล้วนะฮะหน้าตาไฟล์จะเป็นแบบไหนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าผมน่าจะมีของเก่าอยู่ด้วยนะ หน้าตาไฟล์จะเป็นคล้ายๆไฟล์แบบนี้ ไฟล์แบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์เนี้ยนะฮะย้ำก่อนนะฮะก่อนที่จะ install ไฟล์นี้เข้าไปเนี่ยให้ปิดโปรแกรม MT5 ก่อนเสมอนะครับ ย้ำนะครับต้องปิดโปรแกรม MT5 ก่อนเสมอ หลังจากนั้นพอคุณปิดเสร็จปุ๊บ คุณดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว ปิดโปรแกรม MT5 คุณก็ดับเบิลคลิกตัว install Smart Stream ตัวนี้ หลังจากนั้นกด next ตรงนี้ กด accept ตรงนี้นะฮะ กด next อีกทีหนึ่ง นะฮะหลังจากนั้นก็เลือกนะฮะไปที่ตัว MT5 นะฮะพอดีเครื่องผมมีหลายอัน เราก็ไป install ใน Terminal ที่เราต้องการนะฮะหลังจากนั้นกด next อีกทีหนึ่งก็เป็นการเรียบร้อยนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน 5 นาทีก็จะ install เสร็จนะฮะคุณกด next แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะฮะบางครั้ง ระหว่าง install อาจจะขึ้นว่า not response ตรง panel ของตัว Smart Stream install เนี่ยไม่ต้องตกใจอะไร ปล่อยทิ้งไว้นะฮะไม่เกิน 5 นาทีเขาก็จะ install เรียบร้อยแล้ว สมมติคุณ install เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณสามารถกดที่ view นะฮะกด market watch นะฮะ แล้วก็กด view กด navigator ข้างล่างตรงนี้ขึ้นมาโชว์แบบนี้ เริ่มต้นเลยเราเปิดกราฟอะไรก็ได้นะฮะขึ้นมา 1 กราฟนะฮะ สมมุติว่าผมเปิดคลิกหุ้น CPN ตรงนี้ คลิกขวาเปิดชาร์ตขึ้นมา 1 อัน หลังจากนั้นตรง Navigator นะครับ ไปในหมวดที่ชื่อว่า Expert Advisor นะฮะ เวลาเรา install ไฟล์นี้เสร็จเนี่ย ไฟล์ Smart Stream นี้จะอยู่ในกล่องที่ชื่อว่า Expert Advisor กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า Smart Stream ตรงนี้ หลังจากนั้นนะฮะคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากมาวางบนกราฟ คลิกซ้ายค้างไว้ลากมาวางบนกราฟปุ๊บ ติ๊กเครื่องหมายถูก DLL ตรงนี้นะฮะ allow DLL แล้วหลังจากนั้นกดโอเคปุ๊บ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะวาง Smart Stream เข้าไป ในระบบแล้วนะฮะ แล้วก็อาจจะกดกากบาทไป กดปิดไปเพื่อจะดูหน้าจอใหญ่ อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าสำหรับคนที่อยากจะใช้ Smart Stream เต็มรูปแบบ ให้คุณกดที่ Tool กด Option ตรงนี้นะฮะ แล้วกดที่คำว่า Expert Advisor แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกตามผมได้เลยนะฮะ Allow Algorithm Trading ไว้นะฮะ ที่เหลือตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะฮะ แล้วก็ติ๊ก DLL แล้วก็ติ๊ก Allow Web Request ตรงนี้ไว้นะฮะ แค่นั้นเองนะ แค่นั้นเอง ฟังก์ชันแรกที่จะเล่าให้ฟังนะฮะ Market Direction เออ มันคืออะไร สแกนหาหุ้นที่วิ่งสวนดัชนีเซ็ต หรือวิ่งตามดัชนีเซ็ตพร้อมกับแสดงแนวโน้มกราฟให้ดูง่ายๆนะครับ ฟังก์ชันนี้อยู่ในหมวดนี้นะฮะ ผมพามาที่ Smart Stream เพื่อนๆกด Smart Stream Professional ปั้งเข้าไป หลังจากนั้นกดมาที่หน้า Market นะฮะ Default โปรแกรมอาจจะวิ่งมาที่หน้า Stock ตรงนี้ ถ้าใครกดเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ระบบอาจจะวิ่งมาที่ตัวหน้าของ Stock หน้าตาแบบนี้อาจจะมาหน้าแบบนี้นะ ให้คุณกดมาที่มุมบนซ้ายที่หน้า Market กดที่เมนูบนด้านซ้ายนะหน้า Market เปี้ยง พอคุณกดมาที่หน้า Market ปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามาที่ แผนที่หุ้นนะฮะมีหลายหมวดเลยนะมีหลายหมวดด้านขวามือนี้ ตรงนี้เคยสอนไปแล้ว แต่ว่าฟังก์ชันที่ว่าชื่อว่า Master Direction จะอยู่ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่ม Master Direction ลองไปกดดูนะฮะ ผมจะยกตัวอย่างเช่น กดเข้าไปเปี้ยง อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ เห็นมันหลาย ๆ อันแบบนี้ มีหลายฟังก์ชันแบบนี้ เริ่มต้นเลยเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ symbol ด้านซ้ายนี้มุมบนซ้าย ที่อยากจะเป็น Symbol Master สมมุติว่าผมอยากจะใส่ Symbol Master เป็น Set 50ก็พิมพ์ไปได้เลย Set 50แบบนี้ หรือผมจะใส่ Symbol Master เป็นดัชนีเซ็ตเพราะว่าผมอยากจะรู้ซิว่าหุ้นตัวไหนสวนเซ็ตหรือหุ้นตัวไหนวิ่งตามเซ็ตลงแรงกว่าเซ็ตอย่างเงี้ยผมก็พิมพ์เซ็ตเข้าไป พอเราพิมพ์เข้าไปเสร็จปุ๊บเขาจะเอาตัวต้นแบบเป็นดัชนีเซ็ตหลังจากนั้นเราเลือก time frame ครับ ว่าเราอยากจะใช้ time frame อะไร ตรงนี้ สมมุติว่าเราเห็นว่ายกตัวอย่างนะ สมมุติคุณเปิดกราฟเซตขึ้นมาก่อน Space Bar นะฮะ กด Space Bar มุมล่างซ้ายจะมีให้พิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไป ผมพิมพ์ชื่อหุ้นเซ็ตเข้าไป เราก็จะเห็นว่าใน time frame day นะ สมมุติว่าเราเห็นว่า 3 วันมาเนี้ยดัชนีเซ็ตเนี่ยลงมาตลอดเลย ตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 8 จนถึงปัจจุบันเนี่ยลงมา 3 วันปุ๊บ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 เราอยากจะดูซิว่าหุ้นตัวไหนสวนเซ็ตหรือหุ้นตัวไหนลงแรงกว่าเซ็ตเราก็มาที่ Master Direction นี่แหละ แล้วเราก็เลือกช่วงเวลา Time Start สมมุติว่าเราเลือกตั้งแต่วันที่ 2 ก็พิมพ์เข้าไปนะ กดเข้าไปเนี่ยฮะ2เดือนอะไรนะ ก็เดือน 8 ปีอะไรก็ปี 2023 จนถึงวันไหน time stop ก็คือวันไหน สมมุติว่าวันล่าสุดเนี่ยมันคือวันที่เท่าไหร่อะวันที่ 5 วันที่ 6 ใช่ไหม เราก็ใส่เข้าไปเลย ก็จะเห็นว่ามุมขวามือเนี่ยเขาจะมีการแสดงแท่งเทียน ตอนนี้เราเลือก time frame day อยู่เนาะเขาก็แสดงแท่งเทียนมา 3 วันเนาะก็คือวันที่ 2 เนาะวันที่อะไรเนี่ย วันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 เนาะก็เป็น 3 วัน แต่คราวนี้ถ้าเราจะดูละเอียดเนี่ย เราก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็น time frame 1 นาทีก็ได้ M1 ปุ๊บเข้าไปด้านขวามือนี้เขาก็จะแสดง simulation มาให้ดูว่า เฮ้ย ดัชนีเซ็ตเนี่ย time frame 1 นาทีเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 4 เดือน 8 นะฮะ มันมีหน้าตาเป็นไง ในส่วนของ time stop ตรงนี้ที่ผมใส่ 6 เดือน 8 เนี่ย มันเนื่องจากว่าวันนี้ที่ผมอัดวิดีโออยู่เนี่ย มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะ ถ้าคุณใส่เกินวันปัจจุบัน มันก็จะไปเลือกแท่งเทียนแท่งล่าสุดให้ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไรนะ คราวนี้เราจะเห็นว่าดัชนีเซ็ตเนี่ยก็จะมีแนวโน้มเขาเรียกว่าแนวโน้มลงนะแนวโน้มลง คราวนี้เดี๋ยวผมวาดรูปให้เพื่อนๆดูดีกว่า จะได้เห็นชัดเจนขึ้น ตัว robot นะฮะ มันก็จะไปคำนวณให้ว่า เอ๊ะ ในช่วง 3 วันมานี้เนี่ย ที่ดัชนีเซ็ตเนี่ยมีแนวโน้มลง มาดูนะฮะปึ๊บ เซ็ตมีแนวโน้มลงมาเนี่ย ในมุมของ direction นะฮะ percent direction ต้องบอกว่า percent direction นี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าดัชนี 3 วันมานี้ดัชนีเซ็ตลบกี่เปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ผมจะใช้สมการคำนวณอีกแบบหนึ่ง นับเป็นเปอร์เซ็นต์ direction เขาก็บอกดัชนีเซ็ตอยู่ในหมวด downtrend นะ ก็แน่นอนต้อง downtrend อยู่แล้ว เพราะว่า มันเป็นทิศลงเนาะ <laughs> มันเป็นทิศลง แล้วก็มีdowntrend อยู่มาสักลบ 1.63 ของ linear regression อ่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ตัวต้นแบบแล้วว่าดัชนีเซ็ต ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะมีทิศลงนะครับของ time frame 1 นาที คราวนี้เราก็จะให้ AI ไป classify ตะกร้าหุ้น ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกตะกร้าหุ้นได้เองว่าอยากจะไปให้ classify ตะกร้าหุ้นตะกร้าอะไรบ้าง ในหมวดของฟิลเตอร์ตรงนี้ สามารถกด รูป ตรงนี้นะฮะ กดรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ เพื่อไปเลือกตะกร้าหุ้น อันนี้ผมเลือกตะกร้าหุ้นไว้เซ็ต50นะฮะเพื่อนๆสามารถไปเลือกตะกร้าหุ้นอื่นๆได้เซ็ต100นะเดี๋ยวผมลองกดให้ดู ว่าเลือกตะกร้าหุ้นอะไรได้บ้าง เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนี้ปุ๊บแล้วดูว่า เอ้ยอยากจะไปดูตะกร้า หุ้นแบงก์ เอาตะกร้าหุ้นแบงก์ทั้ง sector แบงก์เลย ไปเทียบกับดัชนีเซ็ตดูซิ หรือกด สามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ลงมา toolbox ลงมา เอาเฉพาะเซ็ต50เอาเฉพาะเซ็ต100หรือเอาหุ้นทั้งตลาดเลยก็ได้นะ เอา MAI เอาเป็น sector ก็ได้ หรือว่าเอาเป็นทั้งเซ็ตเลยก็ได้ หรือเอา forward ก็ได้นะ บางทีเราอาจจะ สแกนหุ้น ได้ 60-70 ตัวแล้วเอามากรองล่อนอีกทีหนึ่ง ก็ทำได้เหมือนกัน ตัวอย่างตั้งต้นนี้ขอเป็นเซ็ต50แล้วกัน ปึ้งเข้าไป คราวนี้มาดูกัน เขาบอกอะไรบ้าง ในนี้นะฮะ สิ่งที่เขาบอกคือเริ่มต้นเลย พาไปดูรูปหน่อย สมมติเอาเป็นตะกร้าเซ็ต50นะ เขาบอกว่าตอนนี้ SET direction เป็น downtrend ในกล่องนี้เขาจะมีอยู่สองฝั่งง่ายๆนะฮะสองฝั่งเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะฮะ ปึ๊บขอตรงนี้ก่อน ฝั่งแรกก็คือฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นฝั่งเขาเรียก same direction ก็คือทิศเดียวกับ ดัชนีเซ็ตก็คือ downtrend ส่วนฝั่งขวาคือ opposite direction ก็คือตรงข้ามกับ downtrend ก็คือแกร่งกว่าดัชนีเซ็ตนั่นเองนะแกร่งกว่าดัชนีเซ็ตนั่นเอง โดยที่ คุณสามารถที่จะ กดปุ่มสมมุติว่า same direction ใช่ไหม same direction เขาบอกว่ามีหุ้นอยู่ 45 ตัวนะ ในตะกร้าเซ็ต50ที่มีทิศ ลงเป็น downtrend เหมือนดัชนีเซ็ต โดยเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะ กดเรียงนี่ตรงนี้สำคัญเลยนะ กดเรียง percent direction ตรงนี้ ขอดูหุ้นที่ percent direction เรียกว่าตามเซ็ตก็จริง แต่ว่าลงหนักกว่าเซ็ตเยอะเลย ก็จะเป็น EA แล้วก็ราคา last ปัจจุบันอะไร percent change ตอนนี้เป็นไง ส่วน percent direction ในช่วง 3 วันนี้นะฮะในช่วง 3 วันนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ direction ลบ 6.31%แล้วก็มีกราฟเล็กๆให้ดูตรงนี้ด้วยเป็นกราฟหุ้น EA ใน time frame 1 นาทีแสดงให้ดูเพื่อนๆก็เห็นว่าโอ้โหมันก็ลงหนักกว่าดัชนีเซ็ตแล้วนะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับบางคนเอาไปเล่นกลยุทธ์อะไร ส่วนด้านขวามือ คือ opposite direction ก็คือสวนเซตอยู่ เราก็เรียงลำดับได้นะเรียงลำดับตรงนี้ ปุ๊บเราก็จะพบว่าโอ้โห BH ใน 3 วันมานี้ นะฮะมีทิศ แกร่งกว่าเซ็ตเยอะเลย สวนเซ็ตขึ้นมา Global สวนเซ็ตขึ้นมา ทำนองนี้นะทำนองนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการ classify แยกได้ง่ายๆ และหุ้นตัวไหนสวนเซ็ตหุ้นตัวไหนตามเซ็ตหนักกว่าเซ็ตทำนองนี้ หรือถ้าเพื่อนๆ ต้องการหุ้นตัวไหนที่มันสมมติไอเดียนะ ที่มันเซ็ตอาจจะลงแรงหรือขึ้นแรง แต่ต้องการหาหุ้นที่มัน sideway ก็คือว่า ไม่สนติ้วนะไม่ขึ้นตามเซ็ตไม่สวนเซ็ตด้วย sideway อยู่ทำได้นะ วิธีการคืออย่างนี้ สมมุติผมยกตัวอย่างเอาแล้วกัน เอาเปลี่ยนเป็นตะกร้าเซ็ต100แล้วกันนะ ผมก็พิมพ์เข้าไป เลือกเข้าไปเป็นเซ็ต100ปัง เลือกเป็นเซ็ต100เสร็จปุ๊บเปลี่ยน time frame หน่อย1 นาทีนะเปลี่ยนเข้าไป ก็จะเห็นว่า ถ้าเราเลือกเอาไว้ยกตัวอย่างเช่น เราเลือกลูกศร direction ไว้เนี่ย เป็นชี้ขึ้นเนี่ย มันก็จะเอาหุ้นที่ same direction เนี่ย ก็คือลงหนักกว่าเซ็ตมาโชว์ เราก็ปรับให้มันเป็นชี้ลง เราก็จะพบว่า เฮ้ย ดัชนีเซ็ตมันลงนะ เยอะ แต่หุ้นทัสโก้เนี่ย จริงอยู่เปอร์เซ็นต์ direction เนี่ย มันเป็นทิศลงก็จริง แต่มันไม่ได้ลงเยอะเท่าเซ็ตนี่ เปอร์เซ็นต์ direction เซ็ตมันลงไป 1.63%แต่ทัสโก้ลงไปเล็กน้อยเองแค่นั้นเอง ก็คือว่ามัน sideway อยู่ ในช่วง 3 วันที่ผ่านมาหรือTCAP แบบเนี้ย sideway อยู่ KKP SCC พวกเนี้ย sideway อยู่ เพื่อนๆก็ดูได้ง่าย ส่วนฝั่งบวกล่ะ ฝั่งที่สวนเซ็ตล่ะ BH วิ่งแรงใช่ไหมทะลุเซ็ตเลยดูโฮมวิ่งแรง เราก็สามารถกดเรียง direction ตรงนี้ หาหุ้นที่มัน วิ่งไม่ได้แรงมาก มี TIPH TOP อย่างเงี้ย3 วันวันนี้ sideway จุดนี้เองก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะ สามารถเอาแนวคิดเครื่องมือ Master Direction เนี่ยไปหาหุ้นที่วิ่งตามเซต นะวิ่งสวนเซตหรือวิ่ง sideway อยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำหนดก็ทำได้ จุดนี้เองนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็น เขาเรียกอะไร Master Symbol เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเซตนะ เอาเป็นหุ้นก็ได้นะ เช่น หุ้นตัวไหนวะ ในเซ็ต100ที่ สวนเดลต้า เออ พิมพ์ไปเลยเดลต้า พิมพ์ชื่อหุ้นเดลต้าเข้าไป ก็จะพบว่าในช่วง 3 วันมาเนี่ยเดลต้ามันออกแนวเหมือนแบบ เขาเรียกแหละ downtrend เล็กน้อยนะ downtrend เล็กน้อยก็ไปดูได้ดิเซ็ตร้อยตัวไหน ที่สวนเดลต้าอยู่นะฮะ ที่วิ่งแรงกว่าเดลต้าหรือวิ่งตามเดลต้าอะไรทำนองนี้ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะใช้งานได้ดี ฟังก์ชัน Market Direction ตรงนี้นะฮะยังสามารถเอาไปใช้ ร่วมกับ indicator ตัวอื่นๆในการสแกนได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมกดปุ่มทางลัดนะ ผมกดรูปบ้านตรงนี้ ผมไปปุ่มทางลัดแล้วปั้ง แล้วผมไปที่การตั้งค่าสแกนหาหุ้น กดเข้าไปเปี้ยง ตรงนี้จะเป็นหมวดในการที่เราจะสแกนหาหุ้นต่างๆ แล้ว ก็จะมี indicator มากมายเลย ตรงนี้ทุกคนที่ใช้ MT5 อยู่แล้ว Smart Stream อยู่แล้วน่าจะเข้าใจดี
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ